ขอนแก่นเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมมือป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี 2565 เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ที่สโมสรค่ายศรีพัชรินทร์มณฑลทหารบกที่ 23 อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นายสมศักดิ์ จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี 2565 และร่วมแถลงข่าวการเปิดกิจกรรมดังกล่าว นายพิรพงษ์ หมื่นพอง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในฐานะกรรมการและฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2548 ได้กำหนดให้วันที่ 26 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ เพื่อสร้างความตระหนักให้กับประชาชนรู้จักการเตรียมป้องกันตนเอง ในการรับมือภัยพิบัติทั้งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ และจากการกระทำของมนุษย์ โดยร่วมสร้างจิตสำนึกในวัฒนธรรมความปลอดภัย และในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ปี 2565 รัฐบาลได้กำหนดให้มีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวัน และประชาชนได้เฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือท่องเที่ยวจำนวนมากทำให้ช่วงดังกล่าวมีการใช้ รถใช้ถนนสัญจรไปมาจำนวนมากกว่าปกติ ส่งผลให้การจราจรหนาแน่น และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงเวลาปกติ คณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน จึงได้เห็นชอบ จัดทำแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อให้หน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องของจังหวัดขอนแก่น และอำเภอต่างๆ ใช้เป็นกรอบแนวทางการปฏิบัติงาน โดยมีเป้าหมายเพื่อลดจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุลดผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บให้ลงเหลือน้อยที่สุด ซึ่งจะมีการดำเนินงานในระหว่างวันที่ 29 ธันวาคมปี 64 ถึง 5 มกราคมปี 65 รวม 7 วัน ใช้ชื่อการรณรงค์ว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ จังหวัดขอนแก่นจึงได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เพื่อเป็นศูนย์อำนวยการและประสานงานปฏิบัติการบูรณาการการดำเนินการ
ที่เราทราบนะครับว่านะครับช่วงนี้ประเทศไทยและต่างประเทศมีการสัญจรไปมา
ร่วมกันทั้งภาคส่วนทั้งระดับจังหวัด อำเภอและองค์กรปกครองท้องถิ่น
และก็เดินทาง
และองค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆในงานนี้มีหัวหน้าส่วนราชการ
นะครับจำนวนมาก อาจจะมีผล ทำให้เกิด นะครับกำหนด 7วันอันตรายนะครับที่
ได้กล่าวถึงความพร้อมของแต่ละหน่วยงานในการเตรียมการป้องกันลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างเต็มที่
ได้กำหนดไว้
เช่นตำรวจภูธรจังหวัดสาธารณสุข แขวงทางหลวง แขวงทางหลวงชนบท ขนส่งจังหวัด สำนักงานปภ.มณฑลทหารบกและภาคีเครือข่าย มูลนิธิอาสาสมัคร ทีมข่าว KKnews รายงาน
นะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ท่านนายแพทย์สาธารณสุข ท่านขนส่ง นะครับท่าน ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงขอนแก่นที่1 ถึง 3นะครับของจังหวัดขอนแก่นโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดขอนแก่นนะครับได้
ทำอะไรมั่ง
ร่วมกับชาว KKN ข่าวในการจัดกิจกรรมในวันนี้
ไม่รู้
นะครับ
เอานะ ดีแล้วขอบคุณมากนะ
นะครับขออนุญาตอปปรด้วยครับ
เดี๋ยวทำนี้ให้ครบก่อน
ทางหลวง นะครับก็ต้องขอบคุณทางอาสาสมัครของ
ดูไฟถนน
เทศบาล
เข็ม3แล้วนะ ก็เข็ม3นี่เขา นะขอบคุณมากนะ พวกเราฉีดแล้วนะ ได้ฉีดไปเรื่อยๆนะไม่ต้องกังวลหรอกได้ฉีดไปเรื่อยๆแหละนะ เอานะ เอ๊ะทำไมเราดูสูบกระทันหันเลย น้ำหนักเท่าไหร่
ครับในส่วนของขบวนนะครับที่จะปล่อยในวันนี้นะครับก็ พร้อมเลยนะครับประจำที่ นะครับในรถวันนี้ก็ขบวนรถก็จะมีหลายส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ชมรมบิ๊กไบค์นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ขอบคุณมาก
ท่านมณฑลทหารบกที่ 23นะครับท่าน โรงพยาบาลมูลนิธินะครับแล้วก็อาสาสมัคร
เข็ม3กันหมดแล้วนะ
นะครับที่จะ ร่วมในการปล่อยขบวน นะครับเพื่อจะปฏิบัติงานนับตั้งแต่ 3 2 1ครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เริ่มปล่อยขบวนนะครับ รถ จะเป็นทาง ขบวนแรกนะครับของตำรวจจราจร นะครับตำรวจจราจรตำรวจอำเภอเมืองนะครับ บิ๊กไบค์ของชมรมบิ๊กไบค์นะครับบิ๊กไบค์ นะครับจังหวัดขอนแก่น นะครับ ร่วมด้วยนะครับทางรถของมูลนิธิ โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลแพทย์ศรีนครินทร์นะครับโรงพยาบาล การเมืองกีฬานะครับมูลนิธินะครับรถสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต6นะครับ ของอบตนะครับ เทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ทางหลวงนะครับรวมกับรถทางหลวง ครับ คือ ที่จะร่วมปฏิบัติการ ในช่วงเทศกาล ปีใหม่ 2565 นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ รถทางพยาบาลของทางมณฑลทหารบกที่ 3 นะครับ ทางมูลนิธินะครับ ร่วมที่จะ ต่างๆครับ ต้องขอบคุณ ทุกหน่วยงานนะครับ วันนี้ที่นะครับให้เกียรติมาร่วม นะครับ เปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วม